จะดีไหม ถ้า ไม่กระทบกระทั่ง ไม่มีทะเลาะ ไม่ผิดใจ ไม่ด่าทอ ไม่นอกใจ ไม่มีแง่งอน ไม่ใช้กำลัง ไม่มีอิจฉา ไม่แตกคอ ไม่เกลียดชัง ไม่แย่งชิง ไม่ใช้อารมณ์ ไม่ล้มเหลว ไม่มีเลิกรา ไม่แก้แค้น ไม่ให้ร้าย ไม่มีศัตรู ไม่มีขัดแย้ง ไม่ปะทะ ไม่มีสูญเสีย ไม่ลุกลาม ไม่มีปัญหาอีกต่อไป เพียงแค่ทุกอย่าง ชัดเจน
CAT CDMA โครงข่ายสื่อสารไร้สายสมบูรณ์แบบเพื่อคนไทย ยิ่งชัดเจน ยิ่งเข้าใจ